โอเคนะฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะก็อยู่กับผม OGI นะฮะ ครับวันนี้ก็ถึง EP ที่ 4 แล้วนะฮะกับการเที่ยว กรุงเทพภาคเหนือนะฮะแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะฮะ หลังจากนี้ผมก็จะวนกลับไปกรุงเทพแล้วนะฮะก็ไปสุดที่ลำปางแล้วก็แพร่นะฮะแล้วก็จะต่อเพชรบูรณ์ไหมก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะ แล้ววันนี้นะฮะเราก็จะขึ้นวัดเฉลิมพระเกียรติกันก่อนนะครับที่ลำปางนะฮะ เดี๋ยวอุปกรณ์อะไรผมก็เช็คเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนค่าเดินทางอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะลงไว้ในใต้คลิปนี้นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับก็ ขอเข้าไปดูเอาแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราก็จะขอเดินทางต่อนะครับไปเลยครับ let's go
ครับผมจุดหมายปลายทางเราต่อไปนั้นก็คือวัดเฉลิมพระเกียรติ ที่เป็นวัดตั้งอยู่บนเขาจังหวัดลำปาง
เหลือประมาณ70 โลนะฮะท่านผู้ชม เราต้องหาอะไรกินก่อนแล้วเราหิวข้าว ดูเหมือนจะมีรถขึ้นไปนะ ยังไงวะเนี่ย 90นี่ขึ้นไปถึงยอดเขาเลยใช่ไหมพี่ ไม่ได้แบบไต่บันไดอะไรเนาะ อ๋อ อ๋อแต่ไม่ได้เดินไกล นี่นะยอดโอนเนาะ
ไปว่าที่
สูงเหรอพี่ครับ สูงเหมือนต้องจับเนี่ย ได้แล้วครับ
เดี๋ยวมันจะเคี้ยวหน่อย
ผมไม่รู้จะแขน
ว่า
อ๋อถึงแล้วนะฮะ
ใครนะ อ๋อให้ลุงไปเหรอ
เดี๋ยวจะเดินไปอีกประมาณ800 เมตรนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูวิวกันก่อนนะ วิว นี่นะฮะ
ก็ไม่เท่าไหร่นะ
สรุปแล้วนะครับเดินมาคนเดียวก่อน <laughs> ก็ประมาณค่าสรุปค่าขึ้นนะฮะทั้งหมดนะครับผมเจอไป90 บาทนะ ใครจะขึ้นไปก็ อย่าลืมเตรียมน้ำขึ้นมาด้วยนะฮะ อย่าบอกนะครับว่า โอ้บันได ขึ้นแบบนี้ก็ไม่ไหวนะฮะ ขาเรายังไม่หายเลย จากที่ผมไปขึ้นเขาหน่อนะฮะก็ ยังไม่หายปวดเลยฮะ ไปดูบันไดเนี่ยฮะ ก็พอได้นะบันไดแบบนี้พอได้ ไม่ใช่บันไดแบบ เขาหน่อเนาะ ก็เหนื่อยได้นะ ถึงจะเป็นบันไดแบบเนี้ย นี่นะฮะก็ยังมีจุดพักให้เราอยู่ วิวโคตรสวยเลยดูดิ แม่เจ้า โอ้ยังมีอีกนะฮะดู ทางนี้ไปอะไรนะบ่อน้ำทิพย์นะฮะ ทางนี้ไปไหนไม่รู้นะเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน เห็นเขาว่าต้องขึ้นไปฝั่งนี้ก่อนนะฮะ เอาละฮะ ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หอบอาการอยู่นะ เฮ้ย หอทางไปศาลา เราต้องไปฝั่งนู้นเหรอ น่าจะใช่นะ เห็นแล้วครับศาลา นะฮะ สุดท้ายเราก็มาถึงแล้ว นี่นะฮะวิว สวยมากเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวคงไหว้กราบสักการะเสร็จอะไรแล้วเราค่อยไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เหมือนจะร้อนมากก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วนะฮะ เราก็ต้องรีบลงนะ แต่เราไปดูฝั่งนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งน้ำทิพย์นะฮะ แต่เราต้องรีบก่อนบ่าย 3นะแล้วเราต้องไปแพร่ต่อนะฮะ เราไปดูหอระฆังด้วยกัน โอ้ดูทางขึ้นดิ นี่ ทางขึ้นนะฮะ ขึ้นไปฝั่งนี้นะฮะ เดี๋ยววันนี้คงได้ขอหวยละ นะฮะ นี่คือจุดชมวิว โอ้มาทางนี้ต้องคือคอหวยแล้วครับรู้ สวยมากเลยฮะ ดูดิ วิวแบบได้ เดี๋ยวเราไปดู ฝั่งน้ำทิพย์กันบ้างนะฮะเห็นเขาว่าเป็นบ่อน้ำนะ หรือเปล่านะ ไปดูด้วยกันนะฮะ ก็ จุดที่ผมนะฮะแทบน้ำตาจะไหลเลยก็ว่าได้นะฮะก็คือ เราบินโดรนไม่ได้นะฮะ ซึ่งเราบินโดรนไม่ได้ก็เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เอาใบอนุญาตมาด้วยนะฮะแล้วก็ถึงจะเอามาก็ยังบินไม่ได้อยู่ดีนะฮะ เพราะว่า มันต้องไปทำเรื่องอยู่ในจังหวัดลำปางนะฮะ ซึ่งผมต้องไปโน่นแหละ ก็แปลว่าไม่ได้นะฮะ ก็เก็บวิวมุมสูงอะไรไม่ได้แล้วฮะก็เสียดายไปนะฮะทริปนี้นะฮะ นี่นะฮะฝั่งน้ำทิพย์นะฮะใช่หรือเปล่า ทำไมไม่มีน้ำเลยนะฮะ โหนึกว่าจะเป็นทางไปได้นะฮะแต่ไปไม่ได้ สุดอยู่ตรงนี้จริงเหรอวะ โอ้เดินกลับนะฮะ ก็บินไม่ได้ทุกที่นะฮะ ถ้าเป็นเขตอุทยานผมไม่สามารถบินได้ทุกที่เลยนะ จะสังเกตได้จากคลิปภูกระดึงอันเนี้ยผมก็บินไม่ได้ แล้วก็ หลายที่นะฮะที่ผมไม่ได้บินโดรนนะฮะ เนื่องจากว่าเป็นเขตที่เขาไม่ให้บินหรือเขตอุทยานนะฮะ เขาไม่ให้บินอยู่แล้ว อันนี้ใครนักท่องเที่ยวใครที่มาแล้วไม่รู้นะฮะก็คลิปผมเป็นตัวอย่างได้นะฮะใครที่จะเอาโดรนมาบิน ที่ลำปางหรือวัด เฉลิมพระเกียรตินะฮะ ก็บินไม่ได้นะฮะบินไม่ได้เราต้องไปทำเรื่อง อะไรนู่นนี่ก่อนนะฮะยากลำบากนะฮะ ก็ประมาณว่าถ้าไม่มี วิวมุมสูงนะครับผมก็จะหาเอารูป หรือเอาอะไรของใน Google Map นะฮะมาให้ดูนะฮะ ก็ตามภาพนี้เลยนะฮะ ก็ ที่นี่นะฮะก็เป็นเขตหนึ่งในเขตอุทยานนะฮะ ถ้าผมไม่รู้นะ ขึ้นมาแล้วค่อยรู้ <laughs> ห้ามยังไงดีๆก็มีป้ายติดไว้นะก็ดีนะฮะ ห้ามอนุญาตบินโดรน ห้ามทำอะไรต่างๆต้องชัดเจนกว่านี้นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ บ่าย 2นะฮะ คงจะถึงค่ำแล้วเดี๋ยวผมได้ที่นอนแล้วล่ะครับ ก็ไปกันเลยฮะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะฮะชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ EP ที่ 4 แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปเจอ EP 5 กัน ไป let's go ไปแล้วฮะงานหยาบแล้วตอนนี้ที่ลำปางฝนตกนะฮะหนักด้วย